พี่ยักษ์ก็เลยเดี๋ยวถือแบบว่ามาอัปเดตฟอร์ซ่าให้น้องๆได้ดูเลยดีกว่า
เอาเฮ้ยทางขวาทางขวาน้องรัก
อะไร
เฮ้ยไม่ได้เจอนานเลยมาน้อง
อ้าวน้องน้อง
วันนี้มีของมาเซอร์ไพรส์
เยสมันต้องเป็นท่อแต่ว่าปัญหามันคือท่ออะไรกูไม่ได้สั่งนะแดงโอ้โห
นะนะ
ปลายไทเทเนียมด้วย
ตกใจไปก่อนในหมื่นแปดไง
อ่าก็ไม่เป็นไรถ้างั้นก็ขอบคุณมาก
ก็เดี๋ยวไป ก็บอกอยู่ว่าว่าต้องให้อีกไง
ขอบคุณมากน้องรักขอบคุณมากน้องรักเดี๋ยวกูเลี้ยงเลี้ยงอ่างมึงคืนแค่พันสองพันเอ็ดพอ
เออ
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะสันขวานยักษ์นะครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านสจแต่วันนี้แปลกว่ะเฮ้ยบ้านแม่งโคตรเงียบเลยไม่มีใครอยู่เลยนะทุกคนนะแบบว่าเงียบมากพี่ยักษ์ก็เลยเดี๋ยวถือแบบว่ามาอัปเดตฟอร์ซ่าให้น้องๆได้ดูเลยดีกว่า
เอาเฮ้ยทางขวาทางขวาน้องรัก
อะไร
เฮ้ยไม่ได้เจอนานเลยมาน้อง
อ้าวน้องน้องเฮ้ยมึงถือกล่องอะไรมาวะ
นี่นี่นี่วันนี้มีของมาเซอร์ไพรส์พี่ชายอีกแล้ว
เฮ้ยนี่มันชื่อกูนี่หว่า
คือผมก็เซอร์ไพรส์กันทุกคนไปแล้วอ่ะแต่ว่าเด็กๆขอว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์พี่ยักษ์หน่อย
อันนี้ส่งมาจากไหนเนี่ย
ส่งมาจากน้าแดงสายแปด
หน้าแดงก็ต้องมันเป็นท่ออยู่แล้วแต่มันเป็นท่อขนาดไหนคือกูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อ
ไม่ไม่ กล่องกล่องแค่นี้ไม่น่าจะได้ใช่ท่อนะครับผมเพราะว่ากล่องมันเล็กเกินมันใช่ท่อเหรอ
เฮ้ยนี่มีสันขวานยักษ์มาด้วยวะเฮ้ยต้องไปกดดูเฮ้ยเดี๋ยวว่าเรานั่งโต๊ะเขาได้ไหมหักไหม
เอา ได้ไม่หักไม่หักไม่หัก
หักไหมเนี่ยหักไหมเนี่ย โต๊ะคาร์บอนไฟเบอร์เขาเนี่ยแต่กูไม่กล้านั่งอันนี้หรอกกูกลัวหักกูนั่งอันธรรมดาดีกว่า
พี่ต้องนั่งอันนี้อันนู้นมันรับไม่ค่อยได้อันนี้
อันนี้ขาไม้แต่เนี่ยไฟเบอร์แม่งพับเพิ่มแตกมาพัง
แต่นี้มัน เขาบอกร้อยโลเขาบอกร้อยโล
กูร้อยกว่า
เอาเดเปิดเดเปิดเดเปิดเด
อะไรอะไรวะ เยสมันต้องเป็นท่อแต่ว่าปัญหามันคือท่ออะไรกูไม่ได้สั่งนะแดง
ท่อแดงสายสี่ไง
เนี่ย
นะ
แกเขียนด้วยควยสันขวาน
เค เค
อ้าวเหรอ
คุณสันขวานที่ตกภาษาอังกฤษหรือเปล่าเนี่ย สมองสมองไปหมดแล้วทุกคน
กูไม่บอกว่าแกบอกว่าควายสันขวานเลย
คุณสันขวาน อันนี้น่าจะเป็นลายมือของพี่ก้อยถ้าจำไม่ผิด
เฮ้ยอันนี้มันท่ออะไรวะ
เอ้าไม่เห็นหรอว่าเป็น
ของขาดด้วย
เอส ซี Moto
เอส ซี มันก็ต้องเป็นท่อฟอร์ซ่า
ไม่เกี่ยวคือท่ออะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นท่ออะไรคือมันเป็น
ท่ออาร์ วัน หรือเปล่าวะ
มันเป็นเขาเรียกว่าตลาด
แต่ฟอร์ซ่าก็มีแล้วนะ
ตลาดใหม่เป็นที่แบบว่าสวย
X-Max เหรอ ไม่รู้
ฟอร์ซ่าดีก็เป็นท่อฟอร์ซ่าแหละแต่ว่ามันเป็นเป็นเป็น เอส ซี Moto คือมันของดีอ่ะเข้าใจไหม
เอส ซี Moto
นาน
นั่นไง
ยัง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 
โอ้โห
เย
นี่มัน้สีสวยซะเหลือเกิน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่สีเดียวไข่เกมเลยเนี่ย
ฮะ
กูบอกเลยท่อนี้ไม่ต่ำกว่าหมื่นแปดอันนี้ผมสละสละแบบว่าคือ
เดี๋ยวนะ
จ่ายสดให้พี่เลยนะ
โอ้โห
เออ
พี่ไม่จ่ายเองนะพี่บอกให้นะ
เฮ้ยไม่ได้ครับคุณพี่ยักษ์คือผมต้องมาเก็บไง
มึง เอาแล้วมึงจะมายัดเยียดกูอีก
ถ้าจ่ายจ่ายช้าหลังจากวันนี้คือคิดค่าดอกด้วยนะครับ
เย็ดว่ะโอ้โห
นะ นะ
ปลายไทเทเนียมด้วย
โอ้โห เฮ้ยไม่ใช่ปลายไม่ใช่ปลายไทเทเนียมอย่างเดียวนะครับผม นี่ครับ เอฟซี
คอไทเทเนียม
Moto คอก็ไทเทเนียมเหมือนกันดู
เฮ้ยนี่มึงซื้อให้พี่จริงเหรอ
ใช่ผมซื้อพี่จริง
พี่ไม่จ่ายมึงอ่ะกูบอกให้กูไม่มีตังค์
จ่ายก็บอกอยู่ซื้อให้ก็ต้องจ่ายชิบหายทั้งดั้นทั้งดุ้นเขาเรียกว่าทั้งดุ้นไทเทหมด
เย็ดคือแบบว่าพอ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 ติดเครื่องไปปุ๊บมันจะขึ้นลุงใช่ไหม
ใช่แล้วพี่
เย็ด
คือบอกเลยว่าท่อเนี้ยบิดไปอ่ะจอดรถไม่ถึงสิบนาทีประมาณนับเลยแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นแหละ
จับคอได้เลย
ไม่ร้อนจับคอท่อได้เลย
โอเคเดี๋ยวลอง
ได้เลยไอ้รถเสร็จ
ไอ้ไอ้เกมมันก็บอกผมเนี้ย
พี่อย่าบอกไอ้เกมมันแต่แต่นี่ของดีจริงของดีจริง
เย้สปริงไทเทเนียมด้วยว่ะ
โอ้มันเขาแถมอะไรชุดเลย
เย้นี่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 
พี่อาร์ต
คอใหญ่ขนาดนี้ต้องลูกแปดห้าแน่นอน
บางคนบอกว่าเฮ้ยท่อแบบว่าท่อราคาแพงนี้อะไรเงี้ยมันดังมันโอ้โหเกินไปเปล่านี่ครับน้าแดงเขาส่งตัวนี้มา
นี่ซับเสียงนี่ซับเสียง
ใส่ที่ซับเสียงคือบอกเลยว่าถ้าใส่ตัวนี้ไปอ่ะขี่ในเมืองนี่สบายตำรวจไม่จับ
เราใส่ซับเสียงเข้าไปม้าเพิ่มอีกประมาณแปดสิบ
เออ ไม่ไม่เพิ่มไม่เพิ่มลดลงต้องพูดอย่างนี้
ไม่เราต้องเพิ่มเราต้องเพิ่มเข้าไปใต้เบาะดิ
อ๋อเพิ่มใต้เบาะอ๋อเพิ่มใต้เบาะ
เออถ้าเสียงดังเราเพิ่มเยอะไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวตำรวจเห็นเออเราต้องเพิ่มพอใส่นี่ไปเพิ่มเพิ่มใต้เบาะได้
อ๋อ เออ เนี่ยดูเนี่ยมันเป็นไทเททั้งรุ่นเลยเนี่ย
ก็เอาง่ายๆว่าอันนี้เองซื้อให้พี่หมื่นแปดพันบาท
อ่า ใช่ ใช่เฮ้ยไม่ไม่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่กันแน่แต่ว่าตอนนั้นวันนี้ผมออกไปก่อนไง
พี่ไม่ แต่พี่ดูในเพจมันสองหมื่นสี่นะ
ก็ผมผมผมจ่ายไปก่อนในหมื่นแปดไง
ไทเทเนียมอ่ะ อ่าก็ไม่เป็นไรถ้างั้นก็ขอบคุณมาก
ก็เดี๋ยวผม ก็บอกอยู่ว่าว่าต้องให้อีกไง
ขอบคุณมากน้องรักขอบคุณมากน้องรักเดี๋ยวกูเลี้ยงเลี้ยงอ่างมึงคืนแค่พันสองพันเอ็ดพอ
เออ ได้สองพันเอ็ดได้ตัวท็อปเลยผมบอกให้เออ
เออแต่อันนี้กูไม่จ่ายนะไม่จ่ายนะเออโคตรดีเลยทุกคนคือแบบว่า
เออ ตัวท็อปที่ ที่วันนั้นที่พี่ขึ้นไปใช่ไหมวันนั้นที่น้องพี่ขึ้นไปใช่ไหม
ไอพี่ขึ้นมาเน่เน่เน่
แล้วอยู่ดีๆแบบว่าพออยู่ดีๆก็ลงมาคนแรกไปนั่งสูงอยู่
อ่า
เอาเนเน่มันของใครกันแน่เน
บนร้านซักผ้า
ก็คือพี่คือคือคือเอา
เน่นี้ ทุกคนเลยนะเนี่ย
ของเขาน้องเน
ก็คือ
เหรอ
เน่อะ
กูรีบไงพวกมึงอ่ะไม่รีบพวกมึงลำจัด
พี่กลัวเมียไง
มาทุกคน
แม่ง
มาเดินเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวมาดู ว่าฟอร์ซ่าถึงไหนแล้ว
เอาทำไมเหลือแค่นั้นล่ะ
ดูนะ
เหลือแค่นี้พ่อโคงอยู่บ้านเห็นไหม
เออ
เหลือแค่นี้มาดูเลย
โอ้ย
มาดูเลยตอนนี้คือมันเป็นยังไงบ้าง
เอาพี่อะไรก่อนดิ
เนี่ยตอนนี้ก้านก้านพังมาดูดิ
อะไรอ่ะ
ลูกแปดห้านะครับผมแล้วก็ส่งเสื้อไปทำอยู่เพราะว่าจะทำเป็นเสื้อ
เออ
เอาน้ำ
เสื้อน้ำแยกเสื้อน้ำแยก
เออเสื้อแยกน้ำแยกน้ำ
เออเสื้อแยกน้ำอะไร
นี่ก็เป็นลูกแปดห้านะครับผม
ลูกใหญ่ชิบหาย
ลูกโคตรใหญ่มาเริ่มเลยแล้วก็นี่ที่เด็ดเลย
แต่ว่า เออ
ตัวนี้
ก้านอะไรบอกเข้าไป
ก้าน เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยนี่คือก้านซิ่งที่แบบว่าสุดแสนจะอมตะเขาบอกว่ารับได้ถึงลูกเก้าเอ็ดเลยนะ
ผมว่าเราเราทำแค่แปดห้าเนี่ยแม่งก็ไหวแล้ว
เขาบอกว่าลูกเก้าเอ็ดนี่แบบซัดยาวๆเลยไม่มีไม่มีแบบว่าก้านบวมหรืออะไรเลยเพราะว่าปกติแล้วก้านเดิมตรงนี้มันจะบวม
เออ เออ มัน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 เป็นยังไงรู้มัน
เออพอมันบวมปุ๊บมันดิ้นได้ไงมันก็ดังอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ลูกเบรกพอเวลาลูกเบรกเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ฟอร์ซ่าเนี่ยมันมันแบบไม่เหมือนบ้านเหมือนเมืองเขานะมันแตกข้างหลังนี่แตกนี่ปุ๊บน้ำมันเครื่องโดนล้อปุ๊บ
มันทำให้หลวมอ่ะ อืม
เรียบร้อยสไลด์หมา
ล้มเออ
สไลด์ตามพื้นไปเลยเออก็มีคนไปคว่ำมาแล้วนะวิ่งประมาณสองร้อยแล้วก็แบบว่าตัวนี้แตกพอแตกเสร็จปุ๊บโดนล้อปึ้มล้มนะครับผมก็
ต้องขับระวังเนี่ย เอออันตราย
อืมเจ็บอยู่นะครับผมอันนี้ก็เป็นก้าน เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ นะทุกคนก็ใครที่อยากได้อ่ะติดต่อสจก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่าก้าน
ยังไงก็ได้อันนี้ ใช่
เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ตัวเนี้ยเขาทำมาไม่ไม่ไม่ได้ขายยังไม่ได้ขายนะ
อันนี้มาทำให้เราลองใช้ดู
ใช่ไหมเขาทำมาลองเขาทำมาทดลองก็คือทดลองผ่านแล้วแหละต้องบอกว่าทดลองผ่านแล้วแล้วก็
เออทดลองผ่านแล้วแต่ว่าอยากให้พวกเราใช้ก่อน
ใช่อยากให้พวกเราได้ใช้ก่อนนะครับเป็นก้านเอ็ม
ใช่
อาร์ เอ็กซ์ ปกติแล้ว เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยเขาจะทำเสียก้านรถยนต์
อืม
อ่าอยู่ในรถยนต์แต่อันนี้มาอยู่ใน Forza สามห้าศูนย์แล้วนะฮะทุกคนนะนี่ก้านอย่างสวยเลย
อันนี้เอาจริงนี่เป็นเรือนก็ได้เนี่ย
เออก็เดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกันที่พี่เอาของเองมาทำฟอร์ดไอใส่
เนี่ยเป็นเรือนนะทุกคน
X-Max ได้ไหมล่ะ
ได้ได้หมดแหละแต่ว่า
เออเดี๋ยวเราทำเป็น
X-Max ผมมันแรงแล้วไงไอ้พวกลูกแปดหกแปดห้าที่อยู่แถวเนี้ยมันก็ไม่ไหวอ่ะ
ก็จะเอานี้มาทำเป็นเรือนไง อย่าตีเลย
แค่นั้นแหละ
ก็ไม่ค่อย
เอ้ย
อันนี้ก็มาอัปเดตฟอร์ต้าให้น้องๆได้ดูนะครับว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เอาเสื้อไปแยกน้ำนะครับผมเดี๋ยวเอาเสื้อกลับมาเสร็จปุ๊บเราจะผ่าเครื่อง
เออ อืม
ผ่าเครื่องแล้วก็ใส่ก้าน เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ตัวนี้เข้าไปแล้วก็ใส่ท่อหน้าแดงนะครับผมส่วนท่อเดิม
ขาย
ท่ออาคาโบวิกนะครับผมใครที่อยากได้เดี๋ยวพี่ยักษ์ขายนะครับผมเป็นคอใหญ่อย่างนี้เลย
เออ แล้วปลายไปไหนอ่ะ
ไปอยู่บ้าน
เอาเราไปเก็บไว้ทำไมล่ะ
เอาก็ไม่ได้เอามาอยู่อยู่กับ
ก็บอกเลยขายสงวนราคาเท่าไหร่บอกไปเลย
ขายที่ เก้าพัน
เก้าพัน
ไปซื้อมาหมื่นกว่า
เอางี้แปดพันไปรวมส่ง
เอาห้าพันเลยไหม
เอา เอาบอกคนดูนะคนดูต้องรู้นะ
เอาก็เดี๋ยวไปติดตามเฟซดีกว่านะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้าแดงด้วยนะครับผมน้าแดงสายสีขอบคุณมากนะครับผมสำหรับท่อสวยๆนะครับผมที่แบบว่าให้เฟรมไปเซ็นมาให้ผมนะทุกคนนะก็ใครที่อยากได้ก็
เออเดี๋ยวกาขายให้ เออ ไม่ไม่เราต้องจ่ายครับจ่ายด้วยครับเพราะว่าพี่ต้องไปจ่ายเขาต่อ
บอกบอกแค่ว่าจะเลี้ยงลงอ่างเดียวอ่างเดียวพอ
ไม่โอ้โหอ่างเดียวแรกกับหมื่นสี่นี่ผมหมื่นแปดนี่ผมไปได้หลายอ่างเลยเนี่ย
ไม่เอา เอาง่ายๆใครที่อยากได้ก็
สิบกว่าอ่างเลย
ทักไปที่เพจน้าแดงเลยแดงสายสีนะครับผม
ใช่บอกเขาเลย เป็นท่อเขาเรียกเนาะท่อ เอส ซี Moto ต้องบอกงี้ด้วย
เอสซี Moto ใส่ลูกเท่าไหร่ สามารถสั่งได้ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กลูกใหญ่ลูกเบอร์เริ่มลูกเบอร์เลอร์ลูกรูใหญ่ๆก็สั่งได้หมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพอลีดก็เรือน
ใช่ ได้หมดแหละ ใช่ ได้หมดมีหมด
เรือนปากเรือนอะไรมีหมด
ชามชามเชียงก็ยังมีขายเลย
ชามเชิมมีทั้งหมดของแต่ง X-Max Forza น้าแดงมีหมดเลยนะครับสามารถทักเข้าไปในเพจได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเฟรมด้วยนะครับ
อืม มีหมด ใช่
เดี๋ยวเราจะไป
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
ลงอ่างกันนะครับ ผมจบกันเลยนะเรื่องท่อแค่นั้นพอแค่นั้นพอ
ใช่ครับโอ้ย เราจะ เราจะไปลงอยู่แล้ว
เออจ้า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 
ไม่ต้องบอกมงบอกเมียนะเมียแบบว่ากระจอกอะให้อยู่บ้านไปตรงเนี้ย
เออ ว่าแต่ว่าสจมันไปไหนวะมันไปลงอ่างก่อนแล้วแล้ว
ไปแล้วมั้งไม่รู้หายไปแล้วเนี่ย
เออทุกคนโอเคทุกคนขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยติดตาม Facebook วีรศักดิ์ ตุ้มผลานะครับผมไม่ต้องไปติดตามมันไอเฟรมนะ
เฮ้ย
เออติดตามพี่เยอะนะครับทุกคนนะไปไปแล้วบ๊ายบาย